มันก็บ่คือกันเลย
บอกไปทั่วแหละแม่ บ่หยิกก็มี
หัวบ่หยิก อันนั้นก็บ่หยิก
ก็คือนะครับ มันก็เกิดขึ้นมาตามธรรมชาติของมันนั่นแหละนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าเรานะครับ เราไปตัด เราไปอะไรเนี่ย สมมุตินะครับ มีการ ก็อยากจะบอกต่อแม่ มีการ ก็เรียกว่า อันนั้นกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ มันก็จะทำให้นะครับ ถ้าไปโกนนะ ไปทำให้มันเบียดกันแล้วไอ้ฝั่งตรงข้ามหรือว่าฝั่งเรานี่แหละนะครับ มันจะเกิดแผลนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ มันจะเกิดเป็นแผล เพราะว่าการตัดมันจะคม มันบ่แม่ ตอมันขึ้นใหม่ๆ มันจะคม แล้วก็มันจะถูสีนะ ทำให้ผิวหนังเรานะครับ เป็นแผล แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ต้องใช้ซีม่านะแม่ เขาเรียกโรคอะไรยายเนตร ไม่ใช่ เออ สังคังนะครับ เขาเรียกว่าเป็นสังคัง เห็นไหม ที่จริงแล้วไม่ใช่หรอกครับ สังคังนี่ก็เกิดจากการมันเป็นผื่นแล้วก็ไปเกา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 นะครับ อันเนี้ยนะครับ ก็เลยมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง แล้วก็การตัดอันนี้นะครับ ตัดขนนะครับ แต่งขนเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ต้องตัดวันอาทิตย์ วันเสาร์ วันอะไรนะครับ ถ้าคุณมีเวลานะครับ คุณไปตัดได้เลย เฮ้ย ยังแม่ หนู ว้าย ตายท่านผู้ชม หนู มาจากไหนล่ะ โอ้ย โอ้ย เจ้าที่เจ้าทางแรงมากท่านผู้ชม โอ้ย เนี่ย หนู มึงเนี่ย โอ้ย
มันมา
มาได้ไง ผมตื่นมันไม่เอา
เอาอีลอยสิ
เออ ไม่ให้มันแม่ สงสารมัน โอ้ย ตาย โอ้ย ท่านผู้ชมเจ้าครับ หนูมาแล้ว ผมต้องขอ อุ้ย กัด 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 โอ้ โอ้แม่ ใส่ถุงหมากเจ้านี่แหละ เอาไปเลี้ยงแม่ เอาไปเลี้ยง
เอาไว้หั่นละ
ท่านผู้ชมถ้าเผลอไม่ได้นะแม่ ผมหยิกหัวปั๊บ
เอาปล่อยไว้นี่ล่ะ
นั่นนะ แม่เนี่ยดักกับที่บ้านน่ะ มีหนูนะ กับเต็มบ้านแม่นะ บางทีแม่เดินไปจะติดกับตัวเองนะท่านผู้ชม เพราะว่าหนูอยู่บ้านแม่เยอะ แม่ดักกับไว้ มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้
บ่ บ่มีดอก
เออ มันมีแบบโบราณบอกห้ามตัดห้ามอะไร มันนำนี่ไหม
จัก กูเกิดมากูก็บ่เคยเห็นผู้ใดตัดจักเทื่อ บ่ได้ยินว่าผู้ใดตัด
มีนะ มีนะ นั่งมองอยู่นะ มีคนตัดอยู่ มีคนโกนด้วยไหม
คนได้ยินแต่เขาเว้าซุมื้อเลยว่าเขาโกน
ครับ วันนี้ก็ครบ 8 นาทีแล้วครับท่านผู้ชม ก็มาเฮฮาปาร์ตี้กันนะครับ อย่าคิดมาก อย่าคิดมากจริงๆ นะครับ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ท่านใดที่ชมไม่ได้ ฟังไม่ได้นะครับเนาะ วันนี้ขอบคุณมากๆ จากใจ ขอบคุณคุณแม่นะครับที่มาร่วมรายการด้วย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย